สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็ในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เล่นน้ำก็ให้ระมัดระวัง หรือจะเดินทางไปไหนมาไหนไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่ากลับบ้านก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ที่สำคัญอย่าเมาอย่าดื่มและขับนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขกันมากๆ สุขภาพดีกันทั่วหน้า มีความสุขในปีนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ มีความสุขนะครับในวันสงกรานต์แล้วก็ กลับไปหาครอบครัวอย่างมีความสุขและที่สำคัญก็คือ เที่ยวกันระมัดระวังนะครับเมาไม่ขับ
ครับก็สวัสดีครับสงกรานต์จะถึงแล้วก็ฝากแฟนบอลสุพรรณทุกคนนะครับสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับขอให้มีความสุขมากๆเที่ยวให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้แฟนบอล Suphanburi FC เที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับระมัดระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเดชาสะอาดโฉมครับ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันปีใหม่ไทย วันหยุดก็ขอให้อยู่กับครอบครัวทำให้ เติมเต็ม ความสุขให้กับครอบครัวแล้วก็ เดินทางขับขี่ปลอดภัยครับ ขับรถแอลกอฮอล์ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่มครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็วันสงกรานต์ปีนี้ครับก็ขอให้ ทุกคนครับแฟนบอลมีความสุขครับเดินทางกันปลอดภัยครับเที่ยวให้ระมัดระวังครับมีความสุขมากครับในวันสงกรานต์ครับ
ก็เนื่องในวันสงกรานต์ ของไทยก็ขอให้แฟนบอล Suphanburi FC ทุกคน มีความสุขในวันสงกรานต์ก็คิดสิ่งใดขอให้สมทุกประการอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติของเราให้มีความสุขก็อยากจะฝากเรื่องเรื่องการดื่มสุราครับเพราะว่า เพราะว่าการดื่มสุราก็ดื่มได้ดื่มในที่ที่ไม่ควรเดินทางครับหรือดื่มแล้วไม่ขับครับก็ขอให้ สงกรานต์ปีนี้แฟนบอล Suphanburi FC ทุกคนมีความสุข ครับผมมากๆครับผมครับ
สวัสดีครับผมปิยราชราจังหรีดมาอวยพรวันสงกรานต์ครับ ก็อย่าดื่มเหล้ากันเยอะครับ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ ผมอยู่นครปฐมนะครับผมจะไปนครปฐมครับไปเที่ยวกันได้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสำหรับสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกท่านเดินทางสวัสดิภาพครับใครที่กลับบ้านต่างจังหวัดก็เจอครอบครัวขอให้สุขเกษมสำราญในวันปีใหม่ไทยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับวันสำหรับวันปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้แฟนบอลทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อยากจะให้กลับบ้านนะครับใครที่กลับบ้านก็ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ แฟนบอลชาว Suphanburi FC ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวกันอย่างสนุกครับ มีความสุขกันมากๆครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับ เมาอย่าขับแล้วกันครับ ขอบคุณครับ